สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการพลังชีวิตกับผมเจริญยติกุล วันนี้จะพูดถึง หลักการในการเป็นผู้ให้ การเป็นผู้ให้นี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่า ในสังคมเรา ไม่มี คนที่ เป็นผู้ให้ รับรอง คนที่ ไม่มีก็จะไม่มีต่อไป การให้ มันเป็นการ บ่งบอกถึงว่าคนนั้นเป็นผู้ใหญ่นะแล้วก็การให้นี้เองนะครับ ก็เป็นการ ที่แสดงถึงการมีน้ำใจ การมีเมตตา การเป็นผู้ที่ถูกอบรมมา และการให้นี้ เป็นสิ่งสำคัญ ใน สังคมนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราที่เป็นคริสเตียนเนี่ย เรามีคนที่มีฐานะที่ดีมาก ปานกลางแล้วก็ ยากจน คนจนเนี่ยจะเห็นพระเจ้าได้นะก็ผ่าน คนที่ มีเงินโดยที่เขามีแล้วเขาก็ให้ออกไป คนจนก็จะขอบคุณพระเจ้านะครับ <laughs> ว่า พระเจ้าเนี่ยได้เลี้ยงดูเขา แต่ว่า ถ้า คนรวยอ่ะคนที่มั่งมีอ่ะเขาไม่แบ่งปันคนจนนะครับเขาไม่ให้ออกไปเนี่ย เขาก็ไม่ได้แสดง วิถีชีวิต แห่งความดีที่พระเจ้าให้กับเขา เพราะว่า คนจนให้คนจนเนี่ยนะ เขาต้องให้ด้วยความ ตั้งใจจริงใจนะครับเพราะมันต้องเจียดสิ่งไม่มีให้กับ คนไม่มี แต่หากว่าคนรวยให้คนจนเนี่ยโอ้นี่ไม่ลำบากเลยนะครับเพราะว่า เขาให้ไปเนี่ยเขาก็ไม่เดือดร้อนเนี่ยเพราะว่าเขามีทั้งโอกาสสถานการณ์ที่จะ หามาใหม่ได้ ดังนั้น อยากจะสอนเรานะครับคนที่มีฐานะดีเนี่ยควรจะให้คนที่ ไม่มีฐานะที่ดีเพราะว่าเขาจะได้สรรเสริญขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเลี้ยงดูนะครับแต่ถ้าคนรวยนะครับพี่น้องลองเอาไปให้คนรวยด้วยกันสิ ผมมีโอกาสได้รู้จักคนที่มีฐานะมากมายนะครับ ก็จะได้ยินประโยคหนึ่งก็คือบางครั้งเนี่ย คนที่ได้รับเขามีฐานะดีอยู่แล้วนะครับ มันก็มีคนที่รวยกว่าให้ของที่ดีกว่ามากกว่าแล้วเขามีของเยอะแยะนะครับ จึงบอกว่าคนรวยเขามีโอกาสมากมายอยู่แล้วแต่คนจนนี้จะหาได้สักอย่างหนึ่งนะครับมันยากมากเลย ก็ อยากจะสอนพวกเรา นะครับ ว่า เราทั้งหลายที่ เป็นคริสตชน คนที่มีฐานะควรจะช่วยเหลือคนจนเพราะคนจนจะได้ขอบคุณพระเจ้า <laughs> ที่พระเจ้าเลี้ยงดูเขาผ่านคนที่มีฐานะที่ดีดังนั้นในสังคมนะครับย่อมมีคนที่รวยคนที่จนคนที่รวยนี่แหละจะได้ แสดงความรักของพระเจ้านะครับให้คนที่จนกว่าไม่มี และการให้จำไว้นะครับเป็นการบ่งบอกถึงการเป็นผู้ใหญ่การที่มีจิตใจที่งดงามดีงาม และการให้นี้เอง ก็ เป็นการแสดงถึง คนที่เข้าใจชีวิต วันนี้จะมาพูดถึงนะครับ7หลักการในการให้นะครับ เอาละหลักการที่1นะครับการให้นั้น ไม่ใช่ให้แค่เงินบางคนนี้อะไรนะครับให้เงินอย่างเดียวซึ่งบางครั้ง มันไม่ใช่เงินนะครับพี่น้อง ยกตัวอย่างง่ายๆหลายครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ บางครั้งเนี่ย ให้เงินลูกอย่างเดียวนะครับแต่ว่าไม่ได้ให้เวลา ไม่ได้ให้ความรักไม่ได้แสดงความรัก ด้วยนี้เอง อยากจะสอนพ่อแม่เวลาให้ลูก สิ่งที่ลูกต้องการมากที่สุดนะครับคือการแสดงออกในความรักแล้วก็เวลา แต่ว่าการให้ผู้อื่นเหมือนกันนะครับ คนแต่ละคนต้องการไม่เหมือนกันนะครับบางครั้งคนเราเนี่ยมาหาเราขอความช่วยเหลือนะเขาอาจจะต้องการคำพูดที่หนุนใจ เขาอาจจะต้องการคนที่ฟังเขา ที่จะได้ระบาย ดังนั้นการให้คือให้เวลา และรวมไปถึงการให้โอกาสด้วยนะครับเพราะว่า บางคนนั้น เขาไม่มีโอกาสแล้วก็ให้โอกาสหรือให้การพัฒนา ให้ได้ไปเรียนไปอบรม หรือ ให้โอกาสแก้ตัวนี่คือการให้หลากหลาย ที่พูดแบบนี้ก็เพราะว่า บางครั้งเราคิดแต่ว่าการให้คือให้เงิน บางคนเขาไม่ได้ต้องการเงินนะครับเขาต้องการที่จะให้ใครสักคนฟังเขาหรือให้ใครสักคนนะครับนั่งข้างๆเขา อย่าเอาวัตถุมาเป็นตัวแทนแห่งการให้เพราะว่ามันไม่ใช่คำตอบเสมอไปนะหลักการที่2นะครับ การให้นั้นก็ต้อง ให้ถูกคนถูกวาระ ถูกโอกาสด้วยนะ ของบางอย่างนะครับให้ไม่ถูกคนเนี่ยก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ และการให้ไม่ถูกวาระเวลาก็ไม่มีประโยชน์ เราต้องดูนะครับต้องบังคับใจตนอย่าเร็วบางคนที่ชอบให้เนี่ยคือเวลาเขาให้เขามีความสุขใช่ไหมครับเขาก็ตะบี้ตะบันให้ไปเลยนะครับโดยไม่คิดอะไรเลยนะแต่ว่าบางอย่างเขาไม่ได้ใช้อ่ะบางอย่างมันไม่จำเป็นสำหรับเขา และอย่าไปคิดแทนเขานะครับว่าวันหนึ่งเขาอาจจะจำเป็นเพราะบางเรื่องบางอย่างพี่น้องลองดูตัวเองสิครับ มีสิ่งของมากมายใช่ไหมที่วันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยหรือว่ามันไม่รู้จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไร เพราะว่า เราที่เป็นผู้รับก็ต้องระวังด้วยอย่ารับทุกอย่าง กล้าที่จะปฏิเสธนะครับบอกว่าไม่รับเพราะว่า 1 มันไม่ได้เกี่ยวกับสายอาชีพเรา 2 มันไม่ได้จำเป็นสำหรับเราซึ่งตอนนี้อาจจะมีคนอื่นที่จำเป็นต้องใช้มากกว่าไหม 3 นะครับเราไม่รับเพราะว่า เรา ไม่ได้ชอบสิ่งนี้เพราะบางคนเกรงใจอ่ะไม่กล้าพูดก็รับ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 แล้วเต็มไปหมดนะครับแล้วก็ไม่ใช้แย่ที่สุดนะเอาไปให้คนอื่นต่อนะครับคนให้ก็เสียใจนะครับอุตส่าห์ให้เขาเขาไปให้คนอื่นนะฮะ แต่ว่าถ้าเราจะไม่ให้คนอื่นเนี่ยเราก็ต้องบอกคนให้ด้วยนะครับเพราะว่าคนให้เนี่ยเขาตั้งใจให้เราอ่ะแต่เราไปให้คนอื่นต่อมันก็ไม่เหมาะเห็นไหมครับว่าการรับการให้มันเป็นศิลปะ นะแต่ที่ผมพูดในหลักการนี้ก็คือว่าการให้ถูกเวลา ถูกวาระ ถูกคนถูกสถานการณ์ต้องใช้ปัญญาด้วย นะครับ ว่าสถานการณ์นี้ควรจะให้อะไร <laughs> นะเหตุการณ์นี้ควรจะให้อะไรนะ หลักการที่3นะครับ ขอให้เรามี ค่านิยมหนึ่งก็คือ ตั้งใจเป็นผู้ให้อย่า ตั้งใจรอที่จะรับ คนที่รอที่จะรับเนี่ย มันเป็นค่านิยมที่ไม่ดีนะครับเพราะว่า ถ้าท่านรอเนี่ยท่านจะเสียใจทั้งชีวิตเพราะว่าบางครั้งอาจจะไม่มีใครให้เราก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งคือนะครับ เราจะ ได้รับในสิ่งที่เราให้มันมีกฎหนึ่งที่บอกว่า จงให้เขาเหมือนดังที่ท่านต้องการจะรับ จงให้แล้วท่านจะได้รับดังนั้นเราต้องเป็นฝ่ายให้ไปก่อนอย่ารอว่าคนนั้นต้องให้เรานะคนนี้ต้องให้เราและน้อยใจนะครับไม่มีใครให้เราเลย แต่ว่ามันมีกฎนะครับกฎการหว่านคือเมื่อหว่านแล้วก็จะได้รับการ เก็บเกี่ยวเหมือนมี คนหนึ่งนะครับชื่อซาโลมอนเขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งนะครับชื่อปัญญาจารย์เขาบอกว่า จงโยนขนมปังในน้ำแล้วท่านจะมีกินเข้าใจตรงนี้ไหมครับก็หมายความว่า เมื่อเราเนี่ย โยนขนมปังลงไปในน้ำแล้ว ปลาก็มากินเมื่อปลามันตัวใหญ่เราก็ไปตกปลามากินต่อได้ ต้องให้ไปก่อน ค่านิยมนี้จึงสำคัญนะครับตั้งใจเลยนะครับการให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับพี่น้องอันนี้จริงนะครับเวลา ผู้สอนเนี่ยให้อะไรใครเนี่ย ให้เสร็จปุ๊บมันอิ่มใจนะวันนี้เราได้กระทำดีแต่เวลามีใครให้เรามานะครับ โอ้พี่น้องยิ่งให้ของราคาแพงๆยิ่งให้ของที่มีค่านะคิดหนักเลยนะครับ หนึ่ง แล้วเราจะตอบแทนเขาอย่างไรนะ สองนะครับ ให้มาแล้วถ้าใช้ไม่คุ้มอ่ะใช้ไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่ค่อยสบายใจผมจึงบอกว่า เป็นไปได้เนี่ยเป็นฝ่ายให้ไปเลยนะฮะ แล้วท่านจะมีความสุข นะหลักการที่ 4นะครับ ให้จำอยู่เสมอเลยนะครับว่าการให้นั้นจงให้ ด้วยความรัก จงให้ด้วยความปรารถนาดี อย่าให้เพราะรำคาญ หรืออย่าให้เพราะปิดปาก ดังนั้นการให้เนี่ยแสดงถึงความเป็นผู้ใหญ่เลยนะครับเพราะว่าหลายอย่างที่เราให้ไปเพราะไปปิดปากคนบางคนเนี่ยไปให้เพราะติดสินบน หรือว่าไปให้เพราะต้องการให้เขาเข้าข้างเราอันนี้เป็นการให้ที่ไม่ดีนะครับ ต้องให้แบบผู้ใหญ่ ให้แบบผู้ที่เข้าใจชีวิต ให้อย่างถูกต้องและถูกหลักการ ให้ด้วยความรัก ด้วยความปรารถนาดีอย่าให้เพราะรำคาญพี่น้องคนสัมผัสได้นะครับว่าให้เพราะรำคาญหรือว่าให้เพราะว่าต้องการเรียกร้องอะไรบางอย่างอันนี้คนรับอย่างไม่สบายใจละขอให้ให้แบบผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับหลักการที่5จงจำไว้นะครับ เมื่อท่าน ให้ไปแล้ว ทุกอย่าง มันจะดีสำหรับ ท่านเอง จงจำไว้เลยนะครับ อย่าคิดว่าเวลาให้เนี่ย เป็นการเสียเปรียบ เพราะบางคนนะครับ คิดทีหลังว่าเอ๊ะเราจะเสียเปรียบหรือเปล่า แล้ว เรา เป็นคนโง่หรือเปล่า แล้ว เขาจะไปทำอะไรพี่น้องจำให้ดีนะครับเมื่อให้ไปแล้วก็ให้เขามีสิทธิ์ ที่จะใช้ บางคนนี่ให้ของคนหรือให้เงิน หรือบริจาคแล้วไปควบคุมเขาอีกนะครับอันนี้คนรับไม่สบายใจเพราะว่า เวลาจะได้ของจากท่านมานี่นะ ได้รับของจากท่านนี้ <laughs> โอ้เขาจะเช็คเลยนะครับไปทำอะไรบ้างทำอะไรยังไงคอยเช็คสุดท้ายนี่ไม่ใช่การให้ด้วยใจเมตตานะครับเป็นการควบคุม แล้วบางคนนี่จำหมดนะให้อะไรบ้างแล้วถึงเวลามีปัญหาทวงบุญคุณนะครับอันนี้เป็นการให้ที่ไม่ดีต่อตัวเอง การให้ แล้วให้เขามีสิทธิ์ ให้เขาไปบริหารเอง ยกเว้นนะครับคนที่ได้รับ รับของจากเราแล้วนะครับขอความช่วยเหลือว่า เขาควรจะทำอย่างไรขอช่วยสอนด้วยอันนี้ได้นะครับแต่อย่าไปให้แล้วแล้วก็ จี้แนะนำโดยวิธีการของเราซึ่งวิถีของเขาสถานการณ์ของเขาปัจจัยชีวิตของเขาเขาอาจจะไม่ต้องทำแบบเราก็ได้ ขอให้เราให้ แล้วให้อิสรภาพเขาด้วยอย่าให้ นะแล้วไป ควบคุมเขา อันนี้ก็ไม่ถูกนะครับอย่าควบคุม และ ไม่เพียงเท่านั้น การให้นั้น ก็ พยายามนะครับ อย่าทวงบุญคุณ อันนี้เขาเรียกว่า ให้แล้วไม่ดีต่อตัวเราเองเพราะเราไปทวงบุญคุณเขา เขาก็จะ เข็ดเขาจะไม่อวยพรเรานะครับเขาจะไม่ปลาบปลื้มใจนะครับเพราะว่าเราคอยทวงบุญคุณ พระวจนะพระเจ้านะครับ สอนเราว่า ให้มือขวามือซ้ายก็ลืมไปเลย อย่าไปทวงบุญคุณ นะครับ มาดู หลักการที่6เมื่อเราให้ไปแล้วนะครับ ขอให้การให้นั้นเนี่ยให้ด้วย ท่าทีที่สุภาพ อันนี้สำคัญพี่น้องรู้ไหมครับว่า มีหลายคนเนี่ยรับมาแล้วไม่สบายใจ นะ เขาบอกว่ามีใจเมตตามีใจให้ก็ต้องมีท่าทีที่ดีด้วย พี่น้องเคยรับของจากใครบางคนไหมครับ ที่แสดงท่าทีไม่ดี ทำให้คนรับเนี่ย รับแล้วไม่ได้ชื่นใจเลยนะ ฝึกนะครับที่จะให้ แล้วก็แสดงความเมตตาด้วย คนสัมผัสได้นะครับว่า คนที่ให้นั้นเนี่ย เขาอาจจะ มีจิตใจที่ดีนะครับแต่ถ้าแสดงอาการไม่ดีเนี่ยมันจะลดคุณค่าการให้ไปเลย หรือยกเว้นบางคนคิดว่าฉันไม่แคร์นะฮะ ใครจะทำอะไรยังไงช่างเถอะขอให้ได้อย่างเดียวอันนั้นเป็นโอเคแต่พี่น้อง การให้มันเป็นศิลปะ ขอให้มีท่าที ผมเคย เห็นหลายกรณีนะครับที่บางคนให้ของคนให้เสร็จปุ๊บพูดเหน็บนิดนึงนะให้เสร็จปุ๊บ ก็ทวงบุญคุณยกตัวอย่างคำพูดง่ายๆนะครับ ให้ของใครบางคนเสร็จปุ๊บ ก็ใช้ให้คุ้มแหละ คือมันมีอะไรเหน็บขึ้นมาอีกนะหรือบางคนนะครับ ให้แล้วก็ วางแรงๆหรือว่า ให้แล้วก็หันหน้าไปที่อื่น พี่น้องรู้ไหมครับว่า เป็นการดูถูกคนรับด้วยนะครับ ดังนั้นหลักการที่6สำคัญนะครับ ให้ด้วยท่าทีที่ดีนะเหมือนอย่าดูถูก คนรับ หรือบางคนให้เสร็จปุ๊บนะครับมีคำพูดเหน็บมาอีกและอย่าลืมนะเวลาฉันเนี่ยมีปัญหาเธอต้องช่วยฉันนะคือเป็นการให้ที่แบบ ทวงบุญคุณ และให้แบบดูถูกผู้รับอันเนี้ย ผู้รับ รับแล้วเขาก็จะไม่มีความสุขทำอย่างไรนะครับผู้ให้ก็มีความสุขผู้รับก็มีความสุข และ จะได้ผ่อนคลาย ทั้งคู่ เป็นการให้การรับที่ผู้ให้ก็ขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าใช้คนที่เป็นเครื่องมือพระองค์ ผู้รับขอบคุณพระเจ้า ผู้ให้ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสได้ทำความดี และแสดงความดีไม่เป็นการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแบบหนึ่งนะครับ ดังนั้น ท่าทีเนี่ยสำคัญมากและประการสุดท้ายนะครับหลักการที่ 7 การให้ที่ดีที่สุดนะครับจงจำไว้เมื่อท่านทำดี ก็ขอให้จำนะครับว่า อาจจะมีคน พูดไม่ดี หรือ คนรับแล้วนะครับ รับไปแล้วก็ยังพูดไม่ดีก็มีนะครับเช่นบางคนเนี่ยเขาหวังแค่นี้เราให้ได้แค่นี้ อาจจะพูดออกมาได้แค่นี้หรือ ก็หมายความว่าในการให้นั้นเราอาจจะรับผลลัพธ์ที่ไม่ดีก็ได้ เช่นบางคน เขาไม่สำนึกนะ ก็มีนะครับหรือบางคนเขาลืมไปนะหรือบางครั้งเราขอความช่วยเหลือเขาไม่ช่วยนะฮะ เขาอาจจะไม่ตอบสนองเราดีก็ได้ หรือเราให้ไปแล้ว นะครับเขาก็ ไปพูดลับหลังเราไม่ดีอีกนะครับเช่น สิ่งที่รับไปนั้นอาจจะไม่ถูกใจเขา 100% หรือว่าสิ่งที่ให้ไปนั้นนะครับอาจจะไม่ครบถ้วนเพราะว่าเราให้ตามกำลังไงแต่เขาก็พูดเราไม่ดีอีกว่าทำไมให้แบบนี้ทำไมไม่ให้แบบนั้นว่ามันมีเยอะแยะนะครับดังนั้นการให้ก็เป็นการเสี่ยงอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าเราตั้งใจให้ดีอ่ะแต่ปรากฏว่าคนรับ เขาคิดไม่ดีขึ้นมา เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะเป็นคนดีนะฮะ แต่ไม่สำคัญเขาเป็นอย่างไรสำคัญคือเราต้องเป็นคนดีที่ให้ไปด้วยเจตนาที่ดีและส่วนไม่ดีให้เขารับผิดชอบกับสังคมเองให้เขารับผิดชอบกับพระเจ้าเองนะครับเพราะว่าหว่านสิ่งใดเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นเพราะผู้ใดเนี่ย ผู้ใดตอบแทนการร้ายแก่ผู้ทำความดี การร้ายนั้นจะไม่ออกไปจากครอบครัวเขา และผู้ใดตอบแทนการชั่วด้วยความดีความชั่วก็จะไม่พรากไปจากเขาดังนั้นไม่เกี่ยวกับว่า เราทำดีไปแล้วเขาจะตอบแทนร้ายหรือชั่วหรือไม่ดี เขาก็ต้องรับผลนั้นเพราะว่าเขาหว่านสิ่งใดเขาก็เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นดังนั้นการให้เนี่ย จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นการเสี่ยงด้วยนะครับเพราะว่าบางคนก็ดีดีมากเลยนะครับแต่บางคนนิสัยไม่ดีรับไปแล้วยังพูดไม่ดีนะแล้วไปเปรียบเทียบนะครับคนนั้นให้ดีกว่าเราให้ดีน้อยพี่น้องท่านต้องให้ แล้ว หนักแน่นอย่าไปหวั่นไหวอย่าไป คิดคือให้แล้วจบไปละ ถึงแม้เขาจะตอบสนอง reaction ไม่ดีมานะครับมันเรื่องของเขานะครับที่เขาต้องรับผิดชอบตัวเขาเอง แต่ว่า เราต้อง action ไปที่ดีถูกต้องเพราะว่าคนที่หว่านสิ่งที่ดีก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งที่ดีแล้วก็มีความสุขนี่คือการให้ที่มีความสุขก็หนุนใจพี่น้องในวันนี้นะครับว่า7หลักการนี้อาจจะช่วยท่านได้ไม่มากก็น้อยเวลาให้การช่วยเหลือคน ขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ